โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ และวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Last Line of Defense Last Line of Defense Defense หรือ Defense แล้วก็ Spice of Life เป็นภารกิจหมวก ภารกิจหมวกอันใหม่ละ อันเก่าผมข้ามมา สองภารกิจ มาทำนี่เลยนะ อันนี้ อันนี้เหมือนจะให้เข้าไปคนเดียวนะ ผมเลยข้ามไป ให้เข้าไปคนเดียวแล้วเก็บปืนโอเปอเรเตอร์สาม สามอันนี่แหละนะ ถ้าผมแปลถูก ส่วนอันนี้ให้ทำแปดภารกิจไม่ซ้ำกันหรือเปล่า ก็เลยข้ามมานี้เลย เพราะอันนี้คือ Last Line of Defense นี่ให้ทำคิวหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห อย่างเยอะ แล้วผมก็ข้ามมาทำอันนี้ Spice of Life คิว สิบ เอ่อ เหมือนกับว่าให้เรายิง หนึ่งนัดต่อหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งแม็ก หนึ่งแม็ก หนึ่งแม็กกระสุนเหรอ คือสิบตัว เอาง่ายๆก็คือยิงหัวกันแล้วกันนะ ยิงหัวสิบตัวแล้วกันเนาะ น่าจะประมาณนั้น ยิงหัวสิบตัวเสร็จก็จะผ่าน ห้ามเปลี่ยนแม็กปืนอะไรแบบนี้หรือเปล่า ส่วนอันนี้คิวด้วยอาวุธอะไรอะคิวด้วยอาวุธยี่สิบชนิดคืออะไรอะคิวให้สลับปืนยิงเลยป่ะ พอเราใช้ปืนกลยิงยิงบอทตายเสร็จแล้วก็เปลี่ยนปืนไปใช้อีกปืนหนึ่งยิงอะไรแบบนี้หรือเปล่ายี่สิบตัวยี่สิบครั้งอะไรแบบนี้ ต้องลองทำดูนะ ต้องลองทำดูนะนั้นนั้นผมจะเอาปืนนี้ไป ปืนนี้มีอยู่ยี่สิบนัด เป็นไรเฟิลหนึ่งนัดต่อหนึ่งตัวสิบครั้ง แต่เรามีอยู่ยี่สิบกระสุนเผื่อพลาดด้วย แล้วก็เอาลูกซองไป โอเค วันเดลครับ วันเดลว่า map ว่าวันเดลนี่มอนเยอะสุดแล้วนะผมว่า คือมันไม่ต้องเดินไกล ลองดูแล้วกันวันเดล
For other operators in the A O.
มาครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวกับตัวละนัด หรือเปล่า เดี๋ยวดูตัวแรก หนึ่งอ่า ภารกิจ ได้ อ้าว มันเด้งทำไมภารกิจผมเด้งไม่เด้งอันบน อ๋อ ต้องให้เสียดสิบตัวมั้งสองแล้ว นับไปด้วย นับไปด้วย สองแล้ว สองแล้ว สาม สี่ ห้า ห้าแล้วห้าแล้ว หมดยัง ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แปด แปดแล้วแปดแล้ว หมดแล้วตอนนี้ สแกนดีสแกนดีสโคปนี้ เมื่อกี้กี่ตัวแล้วเจ็ดหรือแปด หาเหยื่อก่อน เก้า เก้าใครยิงมา สิบ สิบแล้วผ่านโอเค แต่ ภารกิจสองไม่ผ่านเดี๋ยวลองเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนยิง โอเคเปลี่ยนปืน อ่ะหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน ยิง แล้วก็เปลี่ยน ได้ไหม หรือว่าไม่ได้วะ
Ultra One, supply boxes are located on your T A C map.
แล้วก็ เปลี่ยนเฮ้ยเฮ้ย
Get them secure before the enemy can.
แล้วก็เปลี่ยน โอ้ไฟไหม้ เดี๋ยวมาลองดูนะสลับปืนไปสลับปืนมายิง ผมแปลว่ามันบอกว่ายี่สิบชนิดอะ ก็ยังได้ห้าอยู่นะ แล้วก็สลับปืน หกแล้วหกแล้วเออสลับปืนยิงได้ ตัวละตัวละปืนครับ <laughs> ตัวละปืนงงไหมตัวละปืน เขารับภารกิจอะไรเนี่ย สลับปืนได้ครับ แต่ร้อยห้าสิบตัวเนี่ยจะงาน งานยากอยู่
Ultra One, Intel believes that could be a high priority target. There's an open contract on him. Confirm that kill to close it and secure payment.
เพื่อเรารับภารกิจมา แล้วก็ต้องมาทำภารกิจเฮ้ยเดี๋ยวไปกด สแกนด้วย แต่จริงถ้ามีกุญแจที่ดีนะ กุญแจไขเข้าไปในพวกที่ ที่พวกเนี้ย
Ultra One, you've secured a supply box. Move to the next D Z when able.
ใส่แม็กปืน โอเค quest นี้เหลือ quest ล่างกับร้อยห้าสิบ เปลี่ยนกระสุนก่อน ไม่เจอใครเลย กด เฮ้ย ข้างล่างสองตัว มาสักหน่อย ไหนอะไม่เห็นใครเลย ถ้าเพื่อนเพื่อนในตี้ยิงได้เราได้ด้วยนะ เพื่อนในตี้ยิงเราได้ด้วยไหมอ้าวทำไมไม่เห็นใครอะนี่แน่หนึ่งดอกแล้วก็เปลี่ยนปืน ได้ไหมแล้วก็เปลี่ยนปืนเฮ้ยยังหกอยู่เลยอะแล้วก็เปลี่ยนปืนก็หกเหมือนเดิมครับแสดงว่าต้องให้เพื่อนยิงแล้วล่ะหรือไม่เราก็เก็บปืนข้างทางเนี้ยมาใช้เออเก็บปืนข้างทางมาใช้ลองดูไม่มีใครเลยตันทางตันอ้าวทำไมมีคนอยู่ในนี้ด้วยวะ
Let's find the whole lot of you.
มีคนอยู่ในนี่จับเขาตี้
Ultra One, I S R has located
จับเขาต
Done and
ี้
target Bullfrog on your T A C map.
dusted.
He's transporting a valuable weapon case. You're clear to engage.
ตีไหม ตีกันไหมฮัลโหลฮัลโหลตีกันไหมเขากำลังหากำลังหานี่อยู่แน่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะภารกิจไม่ผ่านอ่ะปืนโอ้นี่กระสุนตัวได้เยอะเว้ยเจ็ดแล้วหรือว่าต้องให้ใช้หมดแม็ก โอเค เปลี่ยนปืน ก็เปลี่ยนปืน ไม่ได้ว่ะ
Ultra One, supply box secured. You're clear to proceed to the next objective.
เจ็ด ยังเจ็ดเหมือนเดิมนะ
Ultra One, all supply boxes secure. Solid work. Ultra One, a platoon of operators is in your area. Keep your head on a swivel. Ultra One, actual. U A V is on station.
พอดีเรือมา คนนี้ก็ยังอยู่ไม่ไปไหน คนนี้ยังอยู่ไม่ไปไหนเลย ลองเปลี่ยนปืนดิ อ่ะ ปืนนี้มา หรือว่าให้เก็บปืนมายิงวะเฮ้ย แต่มันแปลว่า ยี่สิบ ชนิดเลยนะ แต่นี่เราได้มาเจ็ดแล้วนะ แปดแล้วนะเนี่ย เพื่อนเรายิงนะ เพื่อนเรายิงด้วย เรายิงด้วย
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
อ่ะ เก้า ยิงไปเก้าแล้ว เอ็ม สิบหก
Ultra One, that intel shows A Q stashed nuclear material in the A O. Secure that material and get to extraction. Locations are on your T A C map.
อ่ะ ใช้ยิงไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนปืนเป็นอันนี้มา <laughs> เก็บ เก็บจากบอทมา ภารกิจสำคัญคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว แล้ว ก็
Ultra One, actual. You are closing on the target now. Use Geiger counters and sweep the area.
อ่ะ เมื่อกี้เห็นบอทอยู่ตรงนี้ สิบละ โอเค เหมือนกับให้เราหยิบปืนบอทมายิงนะ ผมว่า นะ เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้ต่อ
Ultra One, be advised, your Geiger counter is picking up radiation. You should be in range of the objective.
เมื่อกี้ เอ็ม สิบหก เมื่อกี้ เอ็ม สิบหก แล้วก็เป็นไรเฟิล ก็ไม่ขึ้นนะ แล้วเปลี่ยนเป็นลูกซอง เนี่ยเพื่อนยิงขึ้น สลับกับเพื่อนยิงนะ สลับกับเพื่อนยิง อ้าว เพื่อน เพื่อนไม่เหลือให้เลยอะ อ๋อ ยิง ระยะเผาขน ระยะเผาขน สิบเอ็ด สลับกับคนในตี้ยิง
Ultra One, actual. Objective is secure. Move to an H L Z and call for extraction to earn a bonus.
อันนี้เดินมั่วครับ เอาไปไหนกันเร็ว หามอนยิงกัน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มอนมาแล้ว
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
สิบเอ็ดตัวอยู่
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย เอ็ม สี่ เอามา เปลี่ยนเป็น เอ็ม สี่ มายิง อ่า เดินเก็บปืนบอทมายิง เพจนี้ผมว่าเอาปืนเข้ามากระบอกเดียวพอ ไม่ต้องเอาปืนเข้ามาเยอะ แล้วก็มาเก็บตามข้างทางยิงไปเรื่อย
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
และถ้าจับคนอื่นเข้าตี้ด้วยได้ยิ่งดีเลยนะ ให้ครบ ยี่สิบ คน ผมว่านะ เยี่ยมเลย เดี๋ยวขึ้นรถดิ ปีนขึ้นรถไม่ทันว่ะ นี่มันขับออกนอกแมปมันเนี่ย ไม่ทัน ไม่ทัน
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
บอทป่ะวะ บอทหรือคน โอเค เอ็ม สี่ อ่า เอ็ม สี่ เป็น สิบสอง แล้ว
Ultra One, actual. We got a hit on your guy. Ultra One, actual.
ยิงไม่โดน
That intel located nuclear material stored in the area. I need you to secure and extract that material. Marking your tac map.
ยิงไม่โดน เยี่ยม ได้ไหม เอ็ม สี่ มองไม่เห็นสโคปนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย เออ ก็ยัง สิบสอง เหมือนเดิม ลูกซองต้องระยะประชิด ไหนว่า ไม่ได้ครับ ต้องเป็นปืนอื่นว่ะ ยี่สิบชนิด โอ้โห ตายละ ยี่สิบชนิด ต้องทิ้ง เอ็ม สี่ ใช่ไหม ทิ้ง เอ็ม สี่ แล้วหยิบปืนนี้มายิง ปั๊บ แล้วก็
Ultra One, you're approaching the target area. Deploy Geiger counters to locate the material.
ยิง โอเค พอยิงเสร็จ ก็หยิบอันนี้มายิงต่อ เออ มันต้องอย่างนี้ครับ กูเสียดาย เอ็ม สี่ ป่ะ เออ ต้องเอาปืนมาแค่นี้แหละ เอาปืนมาแค่กระบอกเดียว ฟันธง นำปืนมาแค่กระบอกเดียวก็พอ มองไม่เห็นใครเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ไหนวะ โอเค ยิงเสร็จ สิบสี่ แล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บปืนจาก โอเค เก็บปืนมา นี่ก็ไรเฟิล ไม่มีปืนว่ะ เก็บจากศพที่เรายิง อ่ะ เอาปืนนี้มายิงต่อ แล้วก็เอาปืนนี้มายิงต่อ ไหน เฮ้ย ทำไมมัน วันนี้มันหน่วงๆแหลกๆวะ หรือผมเปิด ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้นะ ทำไมเฟรมมัน ร่วงๆก็ไม่รู้
Ultra One, objective secured. Get the material to an extract point and you'll earn a bonus.
แล้วก็หยิบอันนี้มายิงต่อ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
แล้วก็หยิบอันนี้มายิงต่อ โอเค ยังไม่ครบ จะครบแล้วอีกยี่สิบตัวก็ครบร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบตัวแล้ว หามอนเพิ่ม หามอนเพิ่ม เดี๋ยวเราก็ทำ quest ดีไปด้วย สิบหกแล้ว มันแปลว่าปืนยี่สิบชนิดจริงๆนะผมว่า
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
ถ้าตี้กับเพื่อนอีก เขาเรียกว่าอะไร ถ้าฆ่า ฆ่าตายเสร็จแล้วก็เพิ่ม เพิ่มคน
Ultra One, commence search and rescue for missing operators in the area.
เข้าตี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะ
Last known locations are marked on your T A C map. Ultra One, this is actual. U A V is established orbit.
ตรงนี้หนึ่งคน ไหน
Area secure.
โอเค เอ็ม สี่ เราใช้ไปแล้วนะ จะว่าไป
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
อ่ะ เอานี้มาต่อ ไหนวะ อันนี้มาต่อ อุ้ย ภารกิจผ่านแล้ว ปืนยี่สิบชนิด เยี่ยม ผ่านไปแล้วผ่านแล้ว จะร้อยห้าสิบตัวแล้ว แล้ว เพื่อนในทีมไปไหนเนี่ย
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
เพื่อนในทีมไปนี่เหรอ ไปเนี่ยเห รอ
Marking H L Z.
รอก่อน เพื่อนช่วยยิงให้ครบ ให้ครบก่อนได้ไหม เอารถระเบิด เวรกรรม อย่าเพิ่งออกดิ ช่วยกันยิงให้ครบก่อน
Moving here.
ขาดอีกแค่ไม่กี่ตัวเอง อ่า ให้คนในตี้ช่วยกันยิง แล้วเราก็ขับเรือไปหา โอ้ย โอ้ย ขับเรือไปหาเพื่อนๆ ดีนะวันนี้ไม่เจอคนเลย ชน เดี๋ยวก่อนนะ ทางไหนเนี่ย หมอกมันเยอะกว่าปกติไหมเนี่ย แพทใหม่เนี่ย เออ มันมีตัวฮีโร่มาขายด้วยนะ ฮีโร่อะไรวะ The Boy The Boy
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
เกมมันเอาฮีโร่ The Boy มาขายนะ ไหน ถึงแล้ว เพื่อนอยู่ ไหน
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านหรือ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
อยู่ในบ้านหรือ บ้านนี้ นี่ ไง
One, U A V is bingo fuel and R T B.
ยิงเร็วเพื่อน อีกสาม ตัว
Ultra One, target down. The scavenger has been eliminated.
ใส่เกราะ ก่อนใส่เกราะก่อน
Secure any equipment in the area.
อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวครบแล้ว ลูกซองเนี่ยมันใช้ที่แคบดีมากเลยครับ กระเป๋า ผมยังไม่มีกระเป๋าเนี่ย
Check your bloody fire!
เฮ้ย เสื้อผม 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 เอาสแกนมา หัวกะโหลกเคยได้ไปนะที่จริง
Taking fire over here!
ผมยังไม่ได้กระเป๋าเหลืองเหรอวะ เอ็ม สี่ เฮ้ยไม่ใช่ เอ็ม สี่ นี่หว่า ปืนเก็บไม่ได้ว่ะ เฮ้ยผมบีต้องเก็บน้ำผดเอ่อเก็บไอ้ขวดไอ้กล่องสีสีแดงๆมา อ้าวไม่ขับรถต่อไอ้นี่ เอา ขึ้นรถกันเร็ว วันนี้มัน ทำไมมันหน่วงจังวะเดี๋ยวผมต้องปิดเครื่องเปิดใหม่อ่ะ
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
โดดร่มมา
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
โอเค กดแล้วกด แล้ว
Ultra One, extraction is inbound at this time.
สแกนเพื่อความชัวร์
Flyover.
Copy, advanced U A V is entering the A O. Sweeping for hostiles.
อ้าวทำไมจอดรถไว้นี่วะ หลังสีมาแล้ว ผ่านแล้ว ยี่สิบกว่านาทีครับ quest นี้ ถ้ามีตี้เพิ่มนะเร็วกว่านี้อีก สรุป ต้องปืนยี่สิบชนิดนะ
Ultra One, actual. U A V is returning to base.
ก็ยิงไป ยิงบอทไปเก็บปืนบอทมาไป ยิงไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อย ผ่านแน่นอน เป็นภารกิจฝึก ฝึกเก็บปืน <laughs> นี่ไงเพราะบอท เพราะบอทมันปืนหลายแบบ ได้ปืนหลายแบบจากบอท
Ultra One, Dino four, we're standing by.
ลงมาสวยงา
Get to the extraction point now.
ม
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
เร็วออกเร็ว เฮ้ยผมชอบ
This is Dino four.
สโคปนี้ว่ะ
All Ultra secure. Exiting the A O.
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
Advanced U A V is exiting the A O.
ตั้งแต่อัพแพทใหม่นี่ทำไมผมเล่นแล้วมันหน่วงๆก็ไม่รู้เนาะ เรียบร้อยครับ ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไป แต่ถ้าเจอคนก็อาจจะยากนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ นี่ไปดูมันมีฮีโร่มาขายครับ นี่ ซูเปอร์เกิร์ล <laughs> ในใน The Boys อะซูเปอร์เกิร์ลใน The Boys มีพลังพิเศษด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ